ช็อตที่แปด เราอยู่กันที่โรงแรม โมเวนพริก ผม พยายามจะถ่ายบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้เห็น ชายทะเลหัวหินอันสวยงาม เชกเช่นเดียวกัน หากเราคิดว่าการท่องเที่ยว ทำให้เรา สามารถที่จะเปิดโลกทัศน์ได้กว้างขึ้น การท่องเที่ยวที่หัวหิน แห่งนี้ ก็เป็นบรรยากาศ ของความสวยงาม สดใส ยามเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกแปด เวลาประมาณ แปดโมงกว่าๆ แสงแดดอ่อนๆ ทำให้เราชวนคิดถึงว่า ความสุขเล็กน้อย ที่เราพอจะหาได้ หากเรามีเวลา และเรามีความเชื่อมั่นอย่างเพียงพอ และเรากำลังมีสุขภาพที่แข็งแรง ก็ออกมาครับเพื่อนๆ เพื่อนๆพี่น้องออกมาท่องเที่ยวให้เงินมันกระจัด พัดพลาย ไปยังชุมชนและท้องถิ่น ผมเอาจักรยานพับขึ้นรถไฟจากตลิ่งชันมาที่หัวหินและปั่นในหัวหิน ผมชอบบรรยากาศที่หัวหิน เพราะมันเงียบสงบไม่เหมือนพัทยา ผมอยากให้พี่น้องได้ดูเปอันนี้ที่ใหญ่มากเลยฮะ ดูนะฮะ ผมแกว่งให้ดู ว่ามันแกว่งได้จริงๆไหม เคลื่อนที่ได้จริงๆไหม นี่แหละครับ ความสุขเล็กน้อย ที่เราพอจะหาได้ จากโรงแรมแห่งนี้ และ ชายทะเลหัวหินอันสวยงาม ช็อตนี้ จะเป็นช็อตที่ผม จะถ่ายชายทะเลแล้ว ก็จะเป็น ช็อตสำหรับวันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะต้อง ปั่นรถไปทานอาหาร จักรยานไปทานอาหาร นะครับ แล้วก็เตรียมขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพต่อไป ชัชวาล รายงานจากหัวหิน สวัสดีครับ บ๊ายบาย Nice to see you again on the next trip from ชัชวาล สวัสดีครับ